โอเคครับผมก็ต้องรับฟังแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมไอแซมที่คนเดิมเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องที่ผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเขาเรียกว่าการปรับเจ้ากล่องไอของ CG เนี่ยให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วก็เขาเรียกปรับเอฟเฟกต์พวกหิมะเนี่ยให้มันเอาหายไปหรือว่าเขาเรียกว่าเอามันออกไปเพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือมันอาจจะรำคาญหรือไม่เขาเรียกว่าเวลาอาจจะถ่ายรูปแบบเนี้ยมันจะมีพวกหิมะหรือว่าอะไรต่างๆมันติดด้วยแล้วก็เวลาใครจะถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยคือมันดูลำบากนะอย่างเช่นสมมติว่าเวลาเราต่อสู้เนี่ยหิมะแบบโอ้โหขึ้นเต็มหน้าจอเลย <laughs> ไม่มีกระจิกกระใจในการจดจ่อกับศัตรูผมก็จดจ่อกับหิมะผมก็อันนี้พี่เข้าใจเนาะก็โอเคผมวันนี้พี่จะมาสอนผมก็คือวิธีการทำมันก็ง่ายๆผมเดี๋ยวพี่ขอไปในสถานที่รู้สึกว่ามันเอาไว้แบบมันขำๆเฮฮาดีนะโอเคผมเดี๋ยวพี่จะมาทดลองตรงนี้นะผมก็คือตอนนี้ก็คือมันเป็นปกติใช่ป่ะก็คือสูตรนะวิธีการทำอ่ะให้เรากดตัว V ค้างครับผมแล้วก็กดตรง setting ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วผมพอเราเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรผมตรงสกรีนแล้วก็ตรงไอ้ โค้ดอะไรอย่างเนี่ยนั่นแหละมันจะมี yes yes ครับผมก็คือ y เนี่ยก็คือ yes ส่วน n ก็คือ no ผมส่วนอันเนี้ยพี่จะกดเขาเรียกเป็นสกรีนให้เป็น no ครับผมก็คือเขาเรียกว่าเห็นไหมไอ้พวกเอฟเฟกต์หิมะของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปผมแต่ว่ากล่องเนี่ยมันยังไม่หายไปเพราะว่ากล่องถ้าอยากจะให้หายไปต้องกดอันนี้ผมให้เป็น no ผมแต่ว่าเวลาของพี่กดอ่ะมันไม่หายไปนะคือบอกเลยมันไม่หายไปไม่รู้ทำไมแต่ว่าคือถ้าเราออกเข้าเกมใหม่เนี่ยมันก็จะหายปกตินะครับเนี่ยผมอันนี้พี่ออกเข้าเกมใหม่นะมันก็จะเขาเรียกว่าสีกล่องมันก็จะหายแล้วก็กลับมาเป็นแบบ original หรือว่าก็เรียกรูปแบบดั้งเดิมผมก็มันก็จะประมาณนี้ผมซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันเป็นอะไร <laughs> คือเหมือนมันหลอนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยไอ้เจ้าเขาเรียกว่าโปรแกรมหรือว่าเจ้าเกมเนี่ยคือมันไม่หายปกติของคนอื่นเนี่ยกดปุ๊บมันก็จะหายแต่ของพี่อะมันไม่หายทั้งเน็ตก็ปกติทั้งอะไรก็ปกติบางทีอาจจะเป็นเขาเรียกว่าตรง คอมเครื่องพี่นะ <laughs> อาจจะหลอนๆแล้วก็อีกอย่างเลยคือที่พี่อยากจะนำเสนอเลยก็คืออันนี้ผมก็คือไอ้ตรง light อ่ะตรง light หรือว่าพวกแสงพวกอะไรแล้วก็ plant นะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นพวกพืชพันธุ์อะไรแบบนี้ถ้าสมมติว่าเรากด light ออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแสงผมนะมันก็จะเป็นแสงเพิ่มขึ้นผมแสงแบบเขาเรียกว่าสว่างทันตาเลยแบบโอ้โห นึกว่ากลางแบบกลางสี่แยกอะไรนะ <laughs> นี่มันเที่ยงตรงเลยว่ะแล้วก็ถึงว่าเรากดอีกอะไรผมเป็น plain นะครับผมกดตรงนี้ผมปุ๊บเดียวแล้วก็พวกต้นไม้ต่างๆมันก็จะหายไปเลยผม <laughs> มันก็จะหายไปแบบอย่างงงๆก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ร้างเลยผมโอ้โหดูดิมีแต่กิ่งไม้เนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจากที่มันมีหญ้ามีอะไรตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เอ้ยนี่เราลอยได้ด้วยว่ะเป็นไรเนี่ยทำไมเราถึงลอยได้นี่อะไรโอ้โหดูดิเห็นไหมครับก็คือต้นไม้มันก็จะหายไปครับผมถ้าหากว่าใครที่เล่น ro ghoul แล้วมัน lag เนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราต่อสู้อะไรต่างๆแล้วมันรู้สึกว่ามัน lag ด้วยมันอาจจะเขาเรียกว่ามีความ lag ต่างๆด้วยก็ให้เราเขาเรียกว่าปรับไอ้ตรงนี้ผมตรง plain เนี่ยกดออกแล้วให้เรากดปุ๊บหนึ่งทีมันก็จะเป็นแบบนี้ผมอะไรก็ปรับหิมะออกส่วนไอ้ตรง cosmic หรือว่าไอ้อะไรอย่างเนี่ยไอ้ตรงเขาเรียกว่ากล่องที่เป็นสีเนี่ยจะกดออกก็ได้ไม่ออกก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะนะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะให้มันลื่นๆจริงๆก็คือปรับตรงนี้ผมปรับตรงกราฟิกนี่นะก็คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็น automatic แบบนี้ใช่ไหม automatic อ่ะให้เราปรับเป็น manual ผมแล้วก็ปรับกราฟิกให้มันต่ำที่สุดแบบนี้ผมแล้วก็เวลาเราต่อสู้เนี่ยมันก็จะลื่นนะผมก็คือมันจะเหมาะใน PvP แล้วคือมันจะลื่นมากๆเลยคือการต่อสู้อ่ะมันไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์หรือว่าใช้ภาพสวยอะไรมากหรอกขอแค่แบบให้มันพอเห็นศัตรูแล้วก็พอแบบปาศัตรูได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็ง่ายๆแล้วผมก็ดีโอ้โหดูภาพสิคือภาพมัน noob มากนะแต่ว่าคือถ้าหากว่าใครที่ใช้เอาไป PVP นะคือมันก็ใช้ได้ผมก็คือมันก็ยังได้นะก็โอเคผมก็ยังไงถ้าหากว่าใครที่เข้ามาดูการปรับเกี่ยวกับเขาเรียกเป็นสีกระเป๋าหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์หิมะออกหรือว่าไอเนี้ยไอต้นไม้หายเนี่ยก็คือหมดเพียงเท่านี้แล้วผมหลังจากนี้จะเป็นการเล่นกับพี่ผมโอเคเราไปเล่นกันเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟปกติแล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าหัวเบคอนเตะทีหนึ่งโหเฮ้ยเธอทำไมมันอึดจังวะรู้สึกว่ามันอึดมากเลยดูโอ้โหดูเบคอนเนี่ยโอ้โหอยากอึดเลยนี่เป็นไงล่ะโอ้โหนี่ทำเนียนบอกว่านี่เรา noob นะจริงๆโอ้โหนี่เป็นไงเด็กไปดีโอโอ้โหว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยแอะตายเลย <laughs> ดีโอตายเฉยนี่อะไรเนี่ยกินไปดิเอ้าไม่กินไปเหรอไม่กินไปเหรออ๋อเด็กๆเขาไม่น่าจะไม่กินโอเคนี่อะไรนะโอ้นี่มันดาคีซาว่าเขาจาล่างสองนี่ว่ากดทีแล้วหมุนนี่เป็นไงล่ะโอ้โห ทำไมเบคอนมันเยอะจังวะวันนี้ โอ้เบคอนมันถึกโอ้โหนี่อะไรเนี่ยอย่างแรงเลยตายเลยพี่เจ้าหัวเบคอนมันคือใครกันนะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าค้นเร้นหาความจริงแล้วกันนี่อะไรนะเจ้าหัวเบคอนมานี่เราปามีดใส่ปิ้งไปจังหวะนี้แล้วกดอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวชิบหายไปโดนใครก็ไม่รู้โอ้โห นี่บอยครับไปเจ้าเบคอนก่อนแล้วกันนี่ปามีดไปจังหวะนี้แล้วโดนปุ๊บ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 ไปดิโอ้โหตกใจละซี่ตกใจละซี่เป็นไงล่ะเขาเรียกว่ามีดแรงนะมีดแรงนะปึ๊บไปจังหวะนี้โอ้โหไอ้นี่ก็แรงของมันก็แรงเนี่ยปุ๊บปุ๊บลุมมันลุมมันเร็วลุมมัน ลุมมันเร็วไอ้เจ้าหัวเบคอนมานี่ไปไหนล่ะปุ๊บปุ๊บปามีดปุ๊บปุ๊บนี่โดนไปซะ โดนไป ไปไหนแล้วมันหายไปไหนแล้วนี่โอ้โหนี่มานี่มานี่ไปไหนแล้วปุ๊บนี่เป็นไงตายแล้วสิ เขาเรียกว่าง่ายๆครับผม มันสุดยอดไปเลยโหน้อง FC เนี่ยมันเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวอะไรกดทีแล้วเหมือนกับเขาเรียกอะไร มันเหมือนการบูชายังไงก็ไม่รู้ มันดูแปลกๆยังไงแต่ว่าก็ดูโหดใช้ได้นะรู้สึกว่าเจ้าหัวเบคอนนั้นมันจะเป็น CG เราจะไล่ล่ามันแล้วกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้นี่มันเด็กฟาร์มมันนี่หว่าโอ้เด็กบอกอ๋อ นี่เป็นไงโหมันวิ่งเร็วจังนี่เราตีให้เอะเอาเลยเลยกินเลยโอ้โหแล้วใครมันไปตีอะไรเนี่ยมานี่ทำคนอื่นใช่ไหมทำคนอื่นใช่ไหมได้ตายไปซะ เขาอุตส่าห์ฟาร์มของเขาดีๆนี่ก็มาตุ้ม มาทุบเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยบอยโกไอโตเกิดมาดีว่ะเขาเรียกว่าเราจะไล่ล่ามันแล้วก็บูอ๋อว้าวบอสเอโตะไม่เก็บหมดเลยดูดิ บอสเอโตะเก็บหมดเลยนี่อะไรเฮ้ยทำไมสีสวยยังวะสีสวยยังบูเดี๋ยวปามีดใส่เจ้าหัวเบคอนแล้วกันนี่อะไรเนี่ยนี่ไงเบคอนตามซะนี่มานี่นี่อะไรเนี่ยบู เฮ้ยเอโตเอโตเอโตบักเอโตบักนี่อะไร เอโตเอโตเอ้ยเอโตไปอะไรของมันเนี่ยเอโตนี่ stun ไปบู นี่เป็นไงล่ะแตกไปดิเอโตมาดิพร้อมจะสู้หรือเปล่าเอโตนี่เป็นไงล่ะปามีดได้โดนปามีดโดนแล้วครบ stack ครบ stack มันสาม stack แล้วปามีดไปจังหวะนี้โห stun แล้วเอโต stun เอโต stun แล้วมันอะไรเนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยน้องเขาบอกว่าอะไรเนี่ย น้องเขาเป็น first class นะ เอโตะมันไล่ใครเนี่ยบูนี่เป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าฆ่าเอโตะฆ่าเอโตะฆ่าเอโตะโดยการปามีดเฉยๆอย่างนี้ก็น่าจะฆ่าได้แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมันไล่ใครวะเนี่ยมันไล่ใครวะมันไล่ใครวะโอ้โหปั๊บนะแล้วไอ้ใครมันตีพี่เนี่ยมันปล่อยให้เป็นเขาเรียกว่าเจ้าร่างดำนี่อะไรเนี่ยโอ้เลยชิดเราจะบวกกับไอ้เจ้าบอยโตแล้วกันนะดิบอยโตมานี่ไปไหนล่ะปุ๊บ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 ครบ stack แล้วสี่มันไงละแตกแล้วสี่โอ้โหตกใจแล้วสี่บอยโตนี่เฮ้ยมันไล่ตีใครไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเจ้านี้มันเวลเกิน600นี่หว่านี่ไอ้นี่มันสายเนียนนี่หว่าเราเจอคนตอแหลแล้วว่ะรู้สึกว่าช่วงนี้เราเจอคนตอแหลเยอะนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยบอยโตมานี่บอยโตมานี่ไปไหนล่ะปุ๊บปุ๊บปามีดไปดิโอ้โหเขาเรียกว่าการฆ่าที่ดีที่สุดนี่อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้นี่ตายกันหมดเลย พี่ปลาตายกันหมดเลยโอ้โหก็เรียกว่าเราปามีดใส่คนแล้วตายห่ากันเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเราจะปามีดใส่บอยโตแล้วกันนะปุ๊บปุ๊บจังหวะนี้นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอยโตปุ๊บปุ๊บแตกไปแล้วสิเป็นไงล่ะนี่ไงเราปาไปก็เรียกว่ามันต้องตายแล้วอย่างนี้ มันต้องตายแล้วอย่างนี้นี่หลบกระโดดหลบโอ้โหตายเลยตายกลางอากาศเดี๋ยวพี่แวะทำ quest แป๊บหนึ่งรู้สึกว่าเลเวลเรายังไม่พอ เฮ้ยไออามอนคอนโทรลรีบๆคือตอนนี้คือไออยากจะเลเวล1,000อะไรมากแต่ว่ามันเวลมันขึ้นยากมากพอเวลแบบเริ่มประมาณ1,000กว่าแล้วคือพอใกล้จะตันอ่ะมันจะขึ้นยากมากๆยกเว้นมันจะทำแบบพวก quest พวกอะไรอ่ะมันต่อจะขึ้นง่ายแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำ quest อ่ะมันขึ้นยากนะ อันนี้คือขึ้นยากจริงๆ แล้วก็แทบจะไม่ได้ขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะกดให้มันได้อะไรกันในนี้นะรู้สึกว่ามันนานใช้ได้ไอ้ทำ quest อามอนโคทาโร่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้คุ้นแป้นพิมพ์อ่ะคือทำนานอยู่ทำนานหนึ่งกว่าจะได้นี่อะไรโอ้โหได้ไป60ตอนนี้เราอัพไอ้นี้แล้วกันนะ เราจะอัพเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่า durability อ่ะค่าความอึดรู้สึกว่าเมื่อกี้พันกว่านี่คือเราอึดมากๆนะไอเอโตะมันกว่าจะตีเราตายนี่โอ้โหโคตรนานนี่เลยเนี่ยนี่ <laughs> น้องน้องโนโรคนนี้บอกไอ้ first class อย่าไล่ตีเรา A B C C G นี่อะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่านี่เด็กนี่หว่านี่อะไรเนี่ยโอ้นี่มันฮีนามิเฮ้ยสีมันสวยดีนะดูดิสีมันสวยมากเลยดิโอ้โหสีมันโคตรสวยเลย คือสีมันเฟี้ยวมากเดี๋ยวเราจะไปดูเอโตะแล้วกันรู้สึกกันนะเอโตะได้ตายแหละเพราะว่ามันเลือดมันเหลือน้อยนะตอนนั้นที่พี่ตีไปนั่นไงตายจริงด้วยไอ้นี่มันไทคิซาวะนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวเราจะตีใส่ไทคิซาวะอะไรกันนะปุ๊บจังหวะนี้ดิโอ้โหจะตายเนี่ยโอ้โหอย่างแรงเลยนี่โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยทำไมมันโหดจังวะไอดีโอเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นอันสรุปผมว่าเขาเรียกว่าทางฝั่งของไอ วิธีการเปลี่ยนไอเนี้ยวิธีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าไอเจ้าพวกหิมะออกหรือว่าเปลี่ยนกล่องหรือว่าเขาเรียกว่าทำให้พวกไอใบไม้ต้นไม้เนี่ยมันหายไปคือมันช่วยให้มันลื่นขึ้นมากแล้วก็เนี่ยเวลาพี่เล่นเนี่ยมันลื่นขึ้นจะเห็นได้ชัดเลยพอมันไม่มีหิมะเนี่ยก็โอเคผมก็อย่างเงี้ยสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วผมแล้วถ้าใครที่อยากให้พี่ทำคลิปสอนทำอะไรแบบนี้ต่อหรือว่าอยากให้พี่ทำอะไรต่อก็ลืมคอมเมนต์กันด้วยผมยังไงนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคนะครับเจอกันครับเฮ้ไปละไปแล้ว